เขาอยากออกมาอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือ นะคะกิจกรรมที่ ทำขึ้นมาแล้วออกแบบมาแล้วก็ทำอะไรคะสื่อการเรียนการสอนแล้วก็มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย เด็กออกมาหมดทุกคนแล้วนะคะในระหว่างทำครูก็มีการช่วยเหลือคอยกระตุ้นคอยให้กำลังใจกับเด็กนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ ตอบโจทย์กับจุดประสงค์ที่หนึ่งเด็กสามารถบอกชื่อตัวเลขก็คือให้เขารู้จักตัวเลขจากไข่ไดโนเสาร์ให้เขาจดจำตัวเลขโดยใช้คำคล้องจอง มาตอบโจทย์กับจุดประสงค์ที่สองก็คือใช้กล้ามเนื้อตากับมือใช่ไหม ให้เขาเขียนกระดาษทรายใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกิจกรรมที่สองรู้จักตัวเลขแล้ว รู้จักค่าจำนวนตัวเลข1 ถึง 5คุณจะออกแบบยังไง เด็กๆคะเด็กๆรู้จักตัวเลข1 ถึง 5แล้วใช่ไหมคะเด็กๆรู้จักหรือยังเอ่ย เด็กๆรู้จักตัวเลขแล้วทีนี้คุณครูจะให้หนูรู้จักจำนวน1 ถึง 5ว่ามันเป็นยังไงวันนี้คุณครูมุกมีวงล้อตัวเลขมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะ เด็กๆอยากเล่นอยากหมุนไหมคะอยากหมุนคุณครูก็ไปหันไปตรงนี้มันเป็นกิจกรรมที่สองปึ๊บเอาวงล้อออกมา ก่อนที่เราจะให้เด็กหมุนคุณครูต้องเป็นคนอะไรคะ สาธิตครูนำวงล้อตัวเลข1 ถึง 5บ้านแม่ไก่อารมณ์ดีและแผงไข่มาให้เด็กสังเกตเด็กๆคะวันนี้คุณครูมุกมี วงล้อตัวเลขมีบ้านแม่ไก่อารมณ์ดีแล้วก็มีแผงไข่มาให้เด็กๆได้ดูได้เล่นด้วยนะคะเด็กๆอยากเล่นไหม ครูก็สาธิตวิธีเห็นไหมสาธิตวิธีการเราก็เขียนไปสาธิตถ้าคุณครูในวงล้อนี่มันจะมีตัวเลขอยู่1 ถึง 5เด็กๆรู้แล้วเนาะว่าตัวเลข1 ถึง 5เป็นไงทีนี้คุณครูก็จะหมุนตัวเลขถ้าเกิดว่า ตัวเลขไปหยุดอยู่ที่ลูกศร ตัวใดให้หนูตอบคุณครูกับเพื่อนๆว่ามันคือตัวเลขอะไรแล้วให้หนูไปหยิบอะไรคะจากไข่ ในบ้านแม่ไก่อารมณ์ดีมาใส่ตะกร้าให้คุณครูกับเพื่อนดู คุณครูก็หมุนปุ๊บถ้าคุณครูสาธิตค่อย มันก็จะค่อยถ้าคุณครูสาธิตแรงเขาก็จะทำแรงเพราะฉะนั้นเขาดูใครคะ เขาดูเราเป็นแม่แบบนะคะเราก็ต้องสาธิตให้เขาดูนะ ก็หมุนวงล้อปุ๊บ หมุนวงล้อได้เลข3คุณครูก็ไปหยิบไข่ หยิบแล้วก็นับให้เขาดู1 2 3อันนี้เลขอะไรลูกเลข3เดี๋ยวคุณครูไปมุกไปขอแม่ไก่จ๋าครูมุกขอไข่หน่อยนะ หยิบมา3ฟอง นะคะหยิบมาให้เด็กๆดูเลยนะคะจากนั้นก็ให้เด็กอะไรคะ เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติในระหว่างทำกิจกรรมครูก็คอยช่วยเหลือชี้แนะคอยกระตุ้นเขาทำไม่ได้เราก็ต้องบอกเขานะคะให้เพื่อน ตอบเขานะคะแล้วก็มาทบทวนมาดูกิจกรรมที่3กิจกรรมกลุ่มเด็กรู้จักตัวเลขแล้วเด็กรู้จักจำนวนเลขแล้วฉันจะให้อะไรคะ เอาให้มันจบเนาะเอาให้มันจบนะคะแป๊บเดียวกิจกรรมที่3กิจกรรมโยงจับคู่ตัวเลข1 ถึง 5กับจำนวนผลไม้อันนี้ให้เด็กแบ่งกลุ่มเด็กแบ่งกลุ่มนี่เด็กสามารถแบ่งเองได้ไหมคะไม่ได้คุณครูก็ไม่ คุณครูอยากได้คะแนนคุณครูอย่าไปแบ่งให้เขาผู้หญิงฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้ไม่เอาน้องนี้น้องนั่นมาอยู่กลุ่มด้วยกันเราจะใช้เทคนิควิธีการโดยให้เขาจับสลากจับลูกบอลจับสีจับผลไม้ให้เขาไปอยู่ตามตัวเลขนะคะ จับได้เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เขาอะไรคะไปเข้ากลุ่มเขาแล้วอธิบายวิธีโยงจับคู่ตัวเลขกับผลไม้ให้เด็กฟังหลังจากนั้นแล้วอะไรคะ เด็กทำกิจกรรมครูก็ต้องเข้าไปบริเวณไปนั่งเก้าอี้เธอเลยนะคะครูต้องคานเข้าไปนะคะอย่าไปกองก้นใส่กล้องพยายามหันหน้าเด็กๆตอนเขาทำกิจกรรมให้กรรมการได้ดูเยอะๆว่าเขาโยงถูกไหมเห็นไหมเขาหยิบเชือกจากตรงนี้ไปถูกเขามีการสนทนากันว่าอันนี้ไม่ถูกอันนั้นถูกคุณครูก็ต้องเข้าไปสะท้อนเขานะคะคานเข้าไปอันไหนสิได้คะแนนให้เขาไปหาเขาหันอวยออกมาให้กรรมการได้เห็นในคลิปนะคะ เขาทำเสร็จแล้วอะไรคะเราก็ให้เขาออกไปนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะให้เขานำเสนอเวลาเขานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนคุณครูก็คอยประคับประคองเขาให้จบอย่าไป พูดเองว่าเลขหนึ่งต้องโยงไปนั้นไปนี้เหมือนในคลิปของคุณครูมุกนะคะก็คือให้เด็กเขาได้เลขหนึ่งหนูโยงไปไหนลูกเป็นผู้ช่วยเขานะคะให้เขานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะนำเสนอเสร็จแล้วปุ๊บในระหว่างที่ทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมคุณครูต้องมีการประเมินระหว่างเรียนอันนี้จะได้คะแนนเด็กๆคะอันนี้ใช่ไหมลูกเลขหนึ่งใช่ไหมอันนี้คืออาหารดีใช่ไหมลูก ค่อยๆถามเขาไปแต่ละกิจกรรมอันนี้ก็คืออะไรคะได้คะแนนจากคณะกรรมการมาดูขั้นสรุปแล้วก็มาสรุปว่าเลขหนึ่งมันเป็นตัวยังไงมันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตประจำวันกับเด็กได้ยังไง เวลาที่หนูออกไปข้างนอกหนูจะสังเกตเห็นตัวเลขหนูต้องจดจำทะเบียนรถของคุณพ่อคุณแม่หนูให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฝากการบ้านกับเขานะคะฝากการบ้านหรือให้คำถามกับเขาเพื่อเราจะเอามาทำผลลัพธ์การเรียนรู้ของอะไรคะของผู้เรียนเห็นไหมตัวแดงๆนี่ให้เด็กนำกลับไปทำที่บ้านเพื่อทบทวน ความรู้นะคะแล้วก็นำมาส่งครูในวัน ถัดไปนะคะ เนี่ยคือมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเขียนลงไป การประเมินผลก๊อปลงมาเลยจากจุดประสงค์มี5ข้อก๊อปลงมาตัดคำว่าเด็กสามารถเอาเด็กสังเกต ใส่แทนนะคะเครื่องมือวัดและประเมินผลเป็นอะไรเอ่ยเป็นแบบสังเกตพฤติกรรมถ้าเด็ก ได้อะไรคะระดับคุณภาพ2ขึ้นไปก็คือผ่าน ตารางตรงนี้โปรดใส่คะแนนไปด้วยนะคะ แล้วระวังเวลาที่ให้คะแนนเด็กระวังร้อยละร้อยนะคะเพราะว่ามีคอมเมนต์จากกรรมการแล้วกรรมการอาจจะเห็นว่าเด็กยังตอบไม่ได้ร้อยละร้อยทุกคนนะคะเราควรหลีกเลี่ยงคำว่าร้อยละร้อยนะคะเวลาใส่คะแนนไป อันนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วหลังจากเที่ยงขึ้นมาครูมุกจะพาทำบันทึกหลังการจัดประสบการณ์บันทึกตามแบบตัวชี้วัดแล้วเราจะไปทำอะไรคะทำเวิร์กช็อปเขียนแผนแล้วค่อยมาดูผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านที่2วันนี้ถ้าใครไม่รีบเอาให้จบแล้วกลับไปจะได้เข้าใจนะคะเชิญพักรับประทานอาหารก่อนค่ะ